กับข้าวครับกับข้าวกับข้าวครับกับข้าว
น้ำตาไหล What? ตื้นตันใจ
Okay.
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันหยุดสุดชิลครับผมมื้อนี้ ที่ตำบักถั่วแหล่ครับผม
Okay.
กับ ไข่ต้ม หมูสามชั้นทอดปุ่นแหละหนึ่งข้าวเหนียว ใส่เกลือครับผมเกลือตำพริก ใส่พริกลงไป ครับ พริกกระเทียม ใส่ลงไป แล้วก็บักถั่วแหล่ใส่ลงไปครับบักถั่วแหล่ครับผมเอิงนะเอิงนะเอิงเอิงเอิง มาคำแหล่ จะขอสาธก ยกนิทานคำโบราณ มึงนั่นล่ะ ขั้นตอนการใส่เครื่องปรุงครับผมนี่ครับ น้ำตาลทราย ชูรส แล้วก็ น้ำผึ้งครับ นี่ครับ น้ำผึ้งเดือนห้าครับผม เอามาจากบ้านครับผม น้ำปลาแดกใส่ลงไปครับผม นี่ครับ อันนี้ก็ สิเป็น หัวเชื้อปลาแดกบองครับผมผมเฮ็ดไว้ครับ ใส่ลงไป บักนาว ครับ มะเขือเทศขาดไม่ได้ ตามครับผม นี่เทศครับผมชิมก่อน ยางจังครับพี่น้อง อ๋อผมลืมใส่ปูดอง กับปูดองครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ที่เด็ด งมมาจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
ว่าจังสั่นเนี่ยเว้ยบอกว่าต่อกัน
เอิ้นย่างเอาซะเลยทะเลอยู่อิสราเอลครับผม ซื้อเอิ้นย่างเองหน่อย นี่ใส่ปูดองไป เหยาะน้ำปูดองจังหน่อย ครับ คักขนาด สุดยอดเลยเดี๋ยวจัดจานกินให้เบิ่งนะครับพี่น้อง เป็นไงครับผมพ่อแม่พี่น้อง ตำบักถั่วแหล่สไตล์บ้าวลุย สูตรจวดครับผม เสิร์ฟพร้อมหมูทอด หมูสามชั้นครับผมกับไข่ต้มนี่ครับ หรูหราหมาเห่าเลยครับ
ว้าว
เดี๋ยวผมที่ กินได้ครับผมแซ่บปานใด นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ตำบักถั่วแหล่ครับผม โอ้แหล่แล้วตัวนี้เดี๋ยวผมชี้ให้เบิ่งครับว่ามันสิแซ่บปานใดคือยังตำบักถั่วทั่วไปนะครับ ที่ ท่านผู้ชมสามารถตำกินเองได้ครับผม สุดยอดเลย ลองเฮ็ดกินเบิ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง แต่บอกว่ามัน แซ่บอีหลีครับ
Okay.
เผ็ดแน่นอนครับ
Huh?
เหี่ยวออกหัวเลยครับ นี่ครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ลองตำกินด้วยนะครับพี่น้อง บักถั่วปลูกเองตำเองกินเองนักเลงพ่อครับผม
แม่น่ากระทืบซ้ำเนาะ
ชีวิตวันหยุดในต่างแดนครับผม สุดชิว
Okay.
แก่เผ็ดครับผมเผ็ดแห้ง เผ็ดจนเศร้าไปได้นะครับแซ่บดี ต้องกินเรื่อยๆครับผม ข้าวเหนียวครับกินข้าวตำบักถั่ว นะครับ แบบอีสานอีสานเลยครับ โอ้ สุดยอดความเผ็ด ว่า แก่เผ็ดแน่นอนครับผม น้ำองุ่นครับผม
รสหวานกินง่าย
ไม่ต้องสงสัยพ่อแม่พี่น้องน้ำองุ่นครับ
แม่บ้านด่าเป็นประจำ
เผ็ดจนน้ำหูน้ำตาไหลเลยครับ จังซี่แหละเขาเอิ้นว่า คันบ่เผ็ดก็คือซ้ำบ่ได้กินข้าวครับกินข้าวก็ต้องมีแนวเผ็ดๆครับตำบักถั่วเผ็ดๆ กล้ามปูครับผมปูดอง ใหญ่แห้ง เยอะ เนี่ยครับ ฟันเกือบหัก แข้งแขวบ่ดีอยู่ เผ็ดจนไห้เลยครับพี่น้องน้ำตาไหล ตื้นตันใจ มาไกลปานนี้ ในอิสราเอล ได้กินตำบักถั่วแหล่ คิดฮอดบ้านครับคิดฮอด พ่อแม่ ลองเฮ็ดกินด้วยครับพี่น้อง แล้วผมจะจบคลิปไว้ทำเนี่ยครับ
Okay.
ฝาก กดซับตะไคร้ใบมะกรูดท่านจะไม่พลาดการติดตามชมคลิปต่อไป